สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่เจด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่เจค่ะ ซื้อรถกับทางพี่เก๋เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ให้ความแนะนำดีครับ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือดี บริการดี น่ารักครับ
เจอกันยังไงคะ
เจอกันในออนไลน์เนี่ยครับ จาก Facebook
อืมคุยกันนานไหมคะพี่เจ
ครับ ผมก็สักพักเลยเนาะ
ใช่ครับกว่าจะได้เข้ามาทดลองขับ
เออ ใช่ใช่ใช่
<laughs> เห็นเห็นพี่เก๋บอกว่าจริงๆแล้วว่าคือมันมีตัวเลือกเยอะ และเห็นว่าพี่เข้ามาเลือกที่พี่เก๋อะไรอย่างนี้
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ครับ ก็เห็นพี่เขาคุยดี ผมก็ทักถามเขาตลอดอะไรเงี้ย เราก็เออ ก็นั่นแหละก็เซลล์เขาดีเราก็ต้องมาซื้อเขาอ่ะ เออ
<laughs> โอเคเอ่อตัวรถวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่เจ
ก็เรียบร้อยดีครับก็ดีก็สวยดีครับ
อืมคันนี้เป็นฟอร์ดคันแรกของพี่เจไหมคะ
อ่ะคันที่สองครับ
คันที่สอง
คันที่สามครับคันที่สาม
เอาคันที่สามแล้ว
ใช่ใช่เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมีไวแท็กเก่าสามจุดสองแล้วก็มีเอเวอเรสต์สามจุดสองเก่า
เป็นครอบครัวฟอร์ด อื
แล้วขายไปเมื่อต้นปีแล้วก็
มค่ะ
กลับมาซื้ออีกอะ
เออ <laughs> ถ้า
มันไปไม่รอดอะมัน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 ไม่มีคันอื่นแบบที่มัน ดูครบอะครับ แล้วราคาไม่ไม่แพงไม่แรงเกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ อ่า ก็คือเป็นครอบครัวฟอร์ดอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อ่าเลยก็เลยกลับมาเลือกใช้เหมือนเดิม
ใช่ครับ
อ่าแล้วการบริการการต้อนรับภายใน Ford RMA สาขาพระรามห้าเป็นไงบ้างคะพี่
ดีครับดี ดีดีกว่าหลายที่นะ เออ
<laughs> อืมขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
อยากจะให้ทางพี่เจอะค่ะ ฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทาง Ford RMA สาขาพระรามห้านิดนึงค่ะพี่
โอ้ฝากเลยเหรอ ฝากยังไง
เอาเอาที่พี่รู้สึก เอาที่พี่รู้สึกเออเอาที่พี่รู้สึกได้เลย
เออ ก็ก็ก็บริการดีครับบริการดีให้คำแนะนำดีอยู่แล้ว ก็ยังไงเดีย
เผื่อใครสนใจใช่ไหมคะอ่าเผื่อใครสนใจ
เอ่อเผื่อใครสนใจก็มา มาลองปรึกษาโทรสอบถามได้อ่ามาหาพี่เซลล์คนนี้ก็ได้
มา มาหาผมได้ครับมาหาผมได้
<laughs> โอเค
น่ารักดีครับอารมณ์เย็นดี
อ่าได้เลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเสียงจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ เดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราค่ะ ฝากถึงลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ เชิญพี่เก๋เลยค่ะ เก๋
ครับ ก็ขอบคุณพี่เจกแล้วนะครับที่ให้ผมดูแลเนาะครับพี่
ครับครับ ครับ
กว่าจะได้มาทดลองขับกับผมนะครับ แล้วก็ตัดสินใจกับผม <laughs> ก็
เออ
ขอบคุณอีกรอบครับ
นาทีสุดท้ายด้วย
อันนี้สุดท้ายด้วย
อ่า
ก็ยังไงก็ถ้าลูกค้าท่านไหนครับ สนใจก็ทักหาผมได้นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ เก๋ครับ เยี่ยมยุทธศูนย์เก้าห้าครับ
ไงต่อยังไงต่อศูนย์ห้า
<laughs> ตอน ตอนนี้ตอนนี้แบบตื่นเต้นกับลูกค้าเลย
เอาอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ศูนย์เก้าห้าครับสี่สี่เก้าสี่ห้าสามสามเบอร์ผมครับยังไงทักหาผมได้ครับ
อ่า
ต้องขอบคุณด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ได้ขอบคุณพี่เจ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
อีกครั้งนะคะ
ขอบคุณครับครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่บอก